I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครที่กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะซื้อ iPhone 11 หรือว่า iPhone 12 12 Pro ดีนะครับอ่ะผมมีรีวิวนะครับเกี่ยวกับภาพถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าผมใช้ สอง เครื่องนะครับ แล้ววันนี้จะเอามาถ่ายรูปนะครับในสภาพแสงกลางวันนะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นแสงกลางวันนะครับ สิบเอ็ด สู้ได้สบายๆนะครับ รูปที่ออกมาแทบจะไม่แตกต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆไปลองดูรีวิวของผมประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันนะครับ ไปเลย
อ่ะเริ่มจากเลนส์ปกตินะครับ เอาเป็นเลนส์ สิบเอ็ดก่อนนะ
มันต้องวางขายังไงวะ
ยืดไปเลยอ่ะ หนึ่งสอง อ่ะทีนี้ลองสิบสองบ้างหนึ่งสอง อ่ะเรียบร้อยครับ
รูปแรกครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ ซ้ายก็คือ สิบเอ็ด นะครับ ขวาก็คือ สิบสอง Pro นะครับ แทบจะไม่แตกต่างนะครับ จะสังเกตสีเขียวนะครับ สิบสอง Pro จะสว่างกว่ากันนิดเดียวเองนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองสิบเอ็ดก่อน หนึ่งสอง อ่ะสิบสองบ้าง หนึ่งสองเห็นไหมครับ
รูปนี้นะครับถ่ายระยะปกตินะครับ จะเห็นได้ว่าซ้ายมือนะครับเป็นรูปของ iPhone 11 นะครับ สีเขียวนะครับจะสว่างกว่ารูปขวานะครับ iPhone 12 ค่อนข้างเยอะนะครับ
ทีนี้ลอง Y ครับ สิบเอ็ดนะครับ Y หนึ่งสอง แต่นี้สิบสอง Y นะครับหนึ่งสอง
รูปนี้นะครับเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ เลนส์กว้างนะครับ จะสังเกตได้ว่าทางซ้ายนะครับ สีเขียวครับสว่างกว่ากันนิดเดียวนะครับ นอกนั้นผมดูไม่ออกนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเลยครับ
หนึ่งสองสิบเอ็ดก่อนครับปุ๊บสิบสองบ้างปุ๊บ
ลองเปลี่ยนมาเป็นโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับ พูดตรงๆเลยว่ายิ่งรูปนี้นะครับ ยิ่งแยกไม่ออกครับว่าอันไหนเป็น สิบเอ็ด อันไหนเป็น สิบสอง นะครับ แต่จริงๆ สิบเอ็ด ก็คือซ้ายมือนะครับ
โอเค สิบเอ็ดก่อนครับหนึ่งสองสิบสองบ้าง หนึ่งสอง
โหมดบุคคลอยู่นะครับ อ่า อันนี้ผมแยกออกครับ ตรงนิ้วมือเห็นไหมครับเพื่อนๆ การเบลอจะไม่เหมือนกันนะครับ สิบเอ็ด คือซ้ายนะครับ สิบสอง Pro คือขวานะครับ เห็นไหมว่ามันเบลอไม่หมดครับ
เออเออ สิบเอ็ดก่อนครับหนึ่งสอง สิบสองบ้างครับหนึ่งสอง
โอ้โห รูปนี้ครับ ยิ่งแยกไม่ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดบุคคลนะครับ ซ้ายเป็น สิบเอ็ด นะครับ ขวา สิบสอง Pro นะครับ สีเขียวก็ใกล้เคียงกันครับ แยกยากมากครับรูปนี้
อ่าฮะ หนึ่งสองสิบเอ็ดครับหนึ่งสองอ่าแล้วสิบสองครับหนึ่งสอง
ยิ่งถ้าเป็นแสงแบบนี้นะครับ กลางวันจ้าๆแบบนี้นะครับ แยกลำบากมากนะครับ ถ้าอยู่ในอัลบั้มเดียวกันผมก็ไม่รู้นะครับว่าอันไหน สิบเอ็ด อันไหน สิบสอง นะครับ ซ้าย สิบเอ็ด นะครับ
เออเออ หนึ่งสองสิบเอ็ดครับ หนึ่งสองสิบสองครับ
อ่ารูปนี้ครับที่ใบหน้าดูออกครับ เพราะว่าขวานะครับคือ สิบสอง Pro น่าจะสว่างกว่านะครับ นิดนึงนะครับ นอกนั้นดูไม่ออกเลยครับ
สิบเอ็ดครับ สิบสองครับ
รูปนี้ครับทำได้ใกล้เคียงกันนะครับ ซ้าย สิบเอ็ด ขวา สิบสอง Pro นะครับ แต่ผมชอบรูปของ สิบสอง Pro มากกว่าครับ รู้สึกละมุนกว่านะครับ ถ้าดูเผินๆก็เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าภาพไหนมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า สิบสอง Pro มันจะซูมได้เยอะกว่าครับ นี่ครับ มันจะเข้าได้เยอะกว่าครับ นี่ครับ มันจะทำให้รูป เบลอเยอะกว่าครับอ่าโอเคนะเพื่อนๆอ้อเราถ่ายที่โรงสีคาเฟ่นะครับ ที่เกาะเกร็ดนะครับ สามารถมาได้ครับ อาหารอร่อยครับ ราคามิตรภาพครับ